สวัสดีครับวันนี้พบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวนะครับจะมาสอนนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับปีที่สองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนะครับปัจจัยสำคัญนะครับในการสถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นราชธานีนะครับ ซึ่งมันมันก็จะต่อจากในคาบที่แล้วนะครับในคาบที่แล้วที่เราเรียนกันนะครับก็จะเรียนในเรื่องของพระเจ้าอู่ทองใช่ไหมครับพระเจ้าอู่ทองคือใครนะครับนักเรียนอ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับคือคนที่ทรงสถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นราชธานีทีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาเรียนกันนะครับก็คือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ ทำไมจะต้องมีการสถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับถ้า พร้อมแล้วนะครับเราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับในส่วนของปัจจัยสำคัญนะครับในการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับเป็นราชธานีนะครับนักเรียนการที่นะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับทรงสถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนี่ยมันก็มีปัจจัยสำคัญ นะครับอันแรกเลยนะครับอันแรกเนี่ยนะครับก็คือนะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเคยเป็นราชบุตรเขยนะครับของเจ้าแคว้นสุพรรณบุรีมาก่อน แสดงว่านะครับต้องเคยเป็นเจ้าเมืองใหญ่นะครับแล้วก็มีอำนาจทางการเมืองเนี่ยนะครับสูง เพราะนะครับมีเมืองสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เมืองลพบุรีนะครับซึ่งมีความ สัมพันธ์ฉันเครือญาตินะครับเป็นฐานอำนาจสำคัญ ในการ ที่สนับสนุนนะครับ ให้ สถาปนาได้นะครับถัดมานะครับถัดมาในประเด็นที่สองนะครับ ก็คือบริเวณที่ตั้งนะครับของนะกรุงศรีอยุธยา นะครับเรียกได้ว่านะครับเป็น ที่ราบลุ่มนะครับมีแม่น้ำสำคัญนะครับสามสายนะที่เรียกได้ว่ามันไหลผ่านนะครับ ในส่วนของที่ตั้งของนะครับกรุงศรีอยุธยานั้นนะครับมีลักษณะเป็นเกาะนะครับมีแม่น้ำล้อมรอบสามสายนะครับตัวเกาะเนี่ยก็มีกำแพงเมืองล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งอีกด้วย นะครับคือมันเหมือนกับว่า ตัวพื้นที่เองเนี่ยนะครับมันก็มี ตัวกำแพงโดยธรรมชาติก็คือมันมีแม่น้ำนักเรียนนะครับแล้วเขาก็สร้างกำแพง นะครับโดยฝีมือมนุษย์อีกรอบหนึ่ง ด้วยนะครับซึ่งในในระยะแรกที่สร้างเมืองเนี่ยนะครับกำแพงเมืองเนี่ยทำจากดิน ต่อมานะครับเปลี่ยนมาเป็นอิฐนะครับในสมัย นะครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะ กำแพงเมืองเนี่ยครับมีความยาวนะครับก็ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรนะครับหนานะก็ประมาณห้าเมตรสูงหกเมตรก็มีป้อมปืนประจำอยู่โดยรอบนะครับจำนวนสิบหกป้อมนะมีประตูเมืองเนี่ยสิบแปดประตูนะครับมีประตูช่องกุดนะหกสิบเอ็ดประตู ไอเนี้ยนะครับจะเป็นประตูเล็กนะครับแล้วก็มีประตูน้ำเนี่ยยี่สิบประตูรวมแล้วก็ ก็จะนะครับก็ประมาณ เก้าสิบเก้าประตูนะครับมีป้อมสิบหกประตูเมืองสิบแปดประตูช่องกุดหรือว่าประตูเล็กเนี่ยหกสิบเอ็ดแล้วก็ประตูน้ำยี่สิบนะครับรวมแล้วก็ประมาณเก้าสิบเก้าประตู นะครับก็เมื่อมีแม่น้ำนะสำคัญนะครับสามสายก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีนะครับแล้วก็แม่น้ำป่าสักนะครับซึ่งนะครับก็จะไหลมาบรรจบกันนะแล้วก็ล้อมรอบราชธานีนะครับ ทำให้นะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะแก่การ เพาะปลูกเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ในฤดูน้ำหลากเนี่ยนะครับการที่เรียกได้ว่าจะเข้ามาตีเมืองเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับ ในประเด็นที่สามนะครับก็จะเกี่ยวกับ การที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำที่ติดกับทะเลจึงทำให้สะดวกต่อการค้าขายกับชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะนะการค้าขายกับจีนนะครับสามารถซื้อหาอาวุธนะจากต่างชาติได้สะดวก แล้วก็ในประเด็นที่สี่นะครับอาณาจักรเขมรเนี่ยซึ่งเคยมีอิทธิพลนะครับทางการเมือง นะในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้เสื่อมอำนาจลงนะครับในขณะเดียวกันกรุงสุโขทัยและล้านนานะครับก็กำลังสร้าง บ้านเมืองของตนนะครับเปิดโอกาสให้อยุธยาเนี่ย เรียกได้ว่ารวมกำลังนะครับกับนะ เมืองสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ลพบุรีนะครับก็สถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยานะครับเป็น ศูนย์กลางอำนาจนะครับของอาณาจักรใหม่ได้นั่นเองนะนักเรียนนะ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูนะครับเรามาดู ปัจจัยนะครับที่มีผล นะต่อความเจริญรุ่งเรือง ของอาณาจักร อยุธยานะครับ ปัจจัยที่มันเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเนี่ยนะครับการพัฒนาการในด้านต่างๆของของ อาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะครับก็จะมีดังนี้นะครับมันก็จะมีอยู่หกอันนะ มีแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมนะครับสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศนะ แล้วก็ การตั้งอยู่นะครับ กึ่งกลางเส้นทางเดินเรือนะครับระหว่างอินเดียกับจีนนะแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นพระปรีชาสามารถนะครับของพระมหากษัตริย์นะครับก็เลยทำให้นะครับอยุธยาเนี่ยนะครับมันก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ได้ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับนานไหมอ่านะครับก็เรามาดูอันแรกนะครับแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมเนี่ยพื้นที่ใกล้เคียงนะครับกับอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเมื่อครั้งอดีตเนี่ยนะครับเคยเป็นที่ตั้งนะครับอาณาจักรโบราณนะครับก็ได้แก่ ทวารวดีนะครับละโวสุพรรณ ภูมินะครับโดยอยุธยาเนี่ยได้รับ ในส่วนของอารยธรรมเดิมนะครับของอาณาจักรโบราณต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่านำมาประยุกต์ ใช้ในใช้การผสมผสานนะครับเข้ากับ อารยธรรมใหม่นะครับที่อยุธยาเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับในด้านของสภาพภูมิประเทศเนี่ยนะครับที่ตั้งของอาณาจักรอยุธยา มีลักษณะภูมิประเทศนะครับเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำ สายสำคัญเนี่ยไหลผ่านแล้วก็ลงสู่อ่าวไทยนะครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำบางปะกงนะครับจึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมแล้วก็ติดต่อค้าขายทางทะเลนะครับกับดินแดนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกนะนักเรียนนะแล้วก็ทีนี้เนี่ยนะครับสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อนชื้นใช่ไหมแล้วมันก็จะมีในเรื่องของฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับรวมทั้งได้รับอิทธิพลนะครับจากแนวลมมรสุมที่พัดผ่านทั้งสองด้านได้แก่นะครับลมมรสุมนะตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงทำให้เนี่ยมันมีฝนตกชุก เกือบตลอดนะทั้งปี ส่งผลนะครับให้มีแหล่งน้ำที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เรามาดูในด้านของนะที่ตั้งนะครับตั้งอยู่กึ่งกลางเส้นทางเดินเรือนะครับระหว่างอินเดียกับจีนทำให้อาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะครับได้รับประโยชน์จากการค้าขายแล้วก็ได้รับอารยธรรม จากจีนแล้วก็อินเดียนะครับ ทีนี้มันก็ก่อให้เกิดผลดีนะครับกับการพัฒนาอาณาจักรของอยุธยานะครับมันก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมใช่ไหมครับ อ่าเรามาดูด้านทรัพยากรนักเรียนนะครับในส่วนของทรัพยากรเนี่ยนะครับในส่วนของทรัพยากร นะครับก็ อาณาจักรอยุธยาเนี่ยนับเป็นดินแดนนะครับที่มีทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีผลไม้รากไม้นะครับหลายชนิดนะ ปลาน้ำจืดและปลาทะเลแร่ธาตุสำคัญอย่างเช่น เหล็กทองคำนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีไม้หายากก็อย่างเช่นไม้สักนะ ไม้ อบเชยไม้กฤษณา ไม้ฝางนะมันก็ซึ่งเป็นของต้องการของพ่อค้าต่างชาตินะครับ ทีนี้ประเด็นนะสุดท้ายนะครับก็คือพระพระปรีชาสามารถนะครับ ของพระมหากษัตริย์นะครับ หลายครั้งเนี่ยนะครับที่อยุธยานะครับต้องเรียกว่าเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกแต่ก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์นะครับ ก็อย่างเช่นนะการประกาศอิสรภาพนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับการสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างชาติของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่สองเรื่องนะครับก็มันจะเป็นนะปัจจัยสำคัญใน การสถาปนาอาณาจักรนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับปัจจัยนะครับที่มันส่งผลนะครับกับความเจริญรุ่งเรืองนะครับทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าครูถามว่าปัจจัยใดนะครับที่ทำให้สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะครับได้สำเร็จนักเรียนคิดว่าเพราะปัจจัยใดอ่า ตอนแรกว่าจะเฉลยนะครับแต่คิดไปคิดมาเอาข้อนี้เป็นการบ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวนักเรียนนะทำข้อนี้นะแล้วก็พิมพ์ส่งมาใน Google Classroom นะครับเดี๋ยวครูก็จะสร้างเอาไว้ให้นะครับใน Google Classroom อย่าลืมทำส่งนะครับฟังโจทย์อีกครั้งนะครับ ปัจจัยใดนะครับที่ทำให้นะสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ย สถาปนานะครับกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จนะครับอ่า ลองดูนะครับลองทำดูเดี๋ยวโจทย์ครูจะใส่ไว้ใน Google Classroom ให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะโควิดมันก็ยังระบาดอยู่นะครับก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ นะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอนักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับและที่สำคัญนะพรุ่งนี้นักเรียนไปฉีดวัคซีนใช่ไหมครับก็ขอให้นักเรียน พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าตื่นเต้นนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ